You listening, The Momentum Podcast.
แชโบเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คนเนี่ย มันยังมีบาดแผลสงครามอยู่
อืม
พอเขามองศัตรูเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าทำสินค้าเกาหลียังไงเนี่ยให้มันเท่าญี่ปุ่นถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ของเกาหลีเท่านั้น
อืม อืม อืม
แม้ว่าของจะห่วยแต่ว่าก็ต้องซื้อของเกาหลี
มันปลุกความเป็นชาตินิยมขึ้นมาในช่วงเวลานั้นอีก
เขาก็ต้องทำให้รู้สึกว่าญี่ปุ่นทำอะไรได้
อืม เกาหลีก็ต้องทำได้
เกาหลีก็ต้องทำได้จุดเปลี่ยนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เอาประธานาธิบดีสองคนก่อนนั้นน่ะขึ้นศาล
อืม
ติดคุกทำให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมยังทำงานได้อยู่สุดท้ายผมว่าสิ่งสำคัญมากๆก็คือความรุนแรงในอดีตมันผ่านกระบวนการในการขอโทษ
ผ่าน อืม อืม
ในการที่จะจดจำมัน
ยอมรับผิด
ยอมรับผิดแล้วก็ไม่ลืมมัน
อืม
Beholder Podcast มองอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน
สวัสดีครับ พบกับ Beholder อีกครั้งนะครับ ทาง Momentum นะฮะ วันนี้เรากลับมา กับเรื่องราวของต่างประเทศบ้าง
ครับใช่ครับ
เออ ไม่ ไม่ได้คุยเรื่องต่างประเทศมานานพอสมควร
ก็ ใช่ใช่
เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ช่วงหนึ่งปี ครึ่งปีที่ผ่านมาการเมืองไทยนี่
ร้อนระอุใช่แล้วก็
ร้อนแรงเหลือเกิน ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ แต่ว่าเราพักร้อนแล้วกัน
เบรกบ้างเบรกบ้างเนาะ
<laughs> เบรกว่า แต่เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้จริงๆก็
เกี่ยว
เออ ก็เกี่ยวอยู่ดี เพราะว่าเราจะ
ใช่
หยิบเรื่องต่างประเทศที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่น่าสนใจ
อืม ครับ
ถ้าพูดถึงประเทศในเอเชีย
ครับ
นะครับ หนึ่งประเทศที่ต้องบอกว่ามีเส้นทางในการ เอ่อ ก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยเนี่ย น่าสนใจมากๆ แล้วก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยพอสมควร
อืม
นั่นก็คือเกาหลีใต้
ครับก็คือเวลาเราพูดถึงประเทศที่สร้างชาติขึ้นมาจากการเมืองแบบล้มลุกคลุกคลาน
อืม อืม อืมผ่านการรัฐประหาร
ผ่านการรัฐประหาร
เผด็จการทหาร
อืมแต่ว่าสามารถสร้างชาติขึ้นมาได้เนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็สามารถเปลี่ยนผ่านเนาะไปสู่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม อืม
เวลาคนที่จะยกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะยกถึงเกาหลีใต้เสมอ
อืม แล้วก็ เอ่อ ในอดีตที่ขนาดเศรษฐกิจ
อืม
เคยใกล้เคียงกัน กับประเทศไทย
ใช่
นะ แล้วใน ในช่วงที่เขามีสงคราม
ครับ
จริงๆประเทศไทยก็มีช่วงที่ค่อนข้างถือว่าดีกว่าด้วยแต่วันนี้เกาหลีใต้กลายเป็นหนึ่งใน
อืม
เอ่อ ต้องบอกว่าประเทศที่เศรษฐกิจ อันชั้นนำของโลก
ติดท็อปสิบ
ใช่ฮะ แล้วก็ในเอเชียเองก็เนี่ยแหละ
อืม
อันดับที่แบบทุกคนจับตามอง
ใช่ ใช่
นะครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะพูดถึงประวัติศาสตร์ทางการเมืองของเกาหลีใต้
ใช่
ว่า จากเผด็จการ ชาตินิยม
อืม
แล้วก็เราเคยพูดถึงจริงๆใน Momentum เอ่อ ขออภัยใน Beholder
ครับ
ในช่องเดิมของเราเนี่ยก็เคยพูดถึงแชโบแบบ
อืม ครับ
เน้นๆมาแล้วด้วย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับ ทำไมมันถึงทำให้เกาหลีใต้มาสู่เส้นทางประชาธิปไตยได้
ใช่
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้จะอวยเนาะวันนี้วันนี้เราก็จะพูดถึงส่วนที่เขาผิดพลาด
อืม
ส่วนที่เขาสำเร็จส่วนที่เขายังต้องปรับปรุงต่อไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราคุยไปคุยมาเราจะพาพาย้อนกลับมาดูการเมืองไทยด้วยว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างเนาะ
อืม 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 อืม
ครับก็ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ฮะว่าเกาหลีใต้เนี่ยประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้ยาวนานเนาะถ้าเราพูดถึงการสร้างชาติของเกาหลีใต้เนี่ย
อืม ครับ อืม
มันไม่ถึงร้อยปี
ใช่
สิ่งที่ เอ่อเป็นเกาหลีใต้ทุกวันนี้มันคือการเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่
เนาะซึ่งเป็นจุดพลิกผันเป็น turning point สำคัญของเกาหลีใต้
ครับอืม
ถ้าเราพูดในเวลานั้นเนี่ยก็คือเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่เขาเรียกสิ้นชาติได้
<chuckles>
เพราะว่าโดนมันหนัก
อืม
โดนคือคือโดนโดนโดนญี่ปุ่นเข้ามา
หลายทาง คือ
โดนจีนเข้ามา
คือเกาหลีเนี่ยอยู่ในทำเลที่จริงๆก็น่าสงสารแหละ เพราะว่าเขาอยู่ท่ามกลางประเทศที่ค่อนข้างมีอิทธิพล
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ จีนที่ยิ่งใหญ่มาแบบนับพันปี
ใช่
จนถึงยุคหลังๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาแบบเป็นผู้นำทางการทหารในภูมิภาค ก็แน่นอนเกาหลีได้รับผลกระทบทั้งหมด
แล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันก็ขมขื่น
ใช
คือเขาก็มีช่วงเวลาที่จีนเข้ามารุก
่ อืม
มีช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเข้ามารุก
อืม
มีช่วงเวลาที่เขารบกันเอง
อืม
อ่าแบ่งข้างกันอันไหนอยู่ข้างจีนข้างญี่ปุ่นประวัติศาสตร์ยาวนานมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
settle อ่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่นิ่ง
อืม ใช่
คือด้วยความที่มันนั่นแหละอย่างที่โก้บอกว่าคือก็คืออยู่อยู่เป็นกันชน
อืม
ของจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้หลายๆอย่างเขาเนี่ยมันไม่สามารถ
อืม ครับ
ดำเนินไปได้อย่างปกติ
รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศต่างๆ
ใช่
ที่มันทำให้ขัดขวาง เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ การพัฒนา
ใช่
อืม
ทีนี้สิ่งที่ต้องเข้าใจเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์บาดแผลฮะ
อืม
ก็คือมีการ ที่ญี่ปุ่นเข้ามา
อืม
ในเกาหลีใต้เนี่ยมันมีการนำหญิงเกาหลีใต้เนี่ยไปเป็นหญิงบำเรอเป็นแสนคน
ครับ อืม อืม อืม
แล้วมันทำให้ประวัติศาสตร์ของสองชาติเนี้ยในช่วงเวลา หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อนมันไม่สามารถเดินไปด้วยกันได้เลยทั้งที่อยู่ติดกัน
ใช่ คือ ถ้าในในเด็กเด็กน้องๆปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแล้วแต่จริงๆอย่างถ้าแบบรุ่นพวกเราอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ก็จะรู้ว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โห
ใช่
เรียกว่าแบบ คือเขาบาดหมางกันมากๆเพิ่งมาไม่กี่ปีนี้เองที่ที่ทั้งสองประเทศเริ่มที่จะแบบให้ความร่วมมือในหลายๆอย่างเออหลายๆด้านร่วมกัน
ใช่ ที่ สิ่งสำคัญก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเกาหลีถูกแบ่งเป็นสองซีก
เออ
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้
แน่นอนด้วยด้วย
ด้วยด้วย
ก็เป็นเหยื่อนะ
อ่าใช่ด้วยด้วยการที่เป็นเหยื่อก็คือมันไม่ได้คือก็ก็ถูกแบ่งอ่ะเพราะว่ามันกลายเป็นประเทศที่แพ้เนาะเพราะญี่ปุ่นยึดยึดเข้ามาพอแพ้เนี่ยก็แบ่งเป็นซีกที่เป็นฝั่งใต้เนี่ยก็คือ
อืม อืม ครับ ครับ
อเมริกาเป็นคนดูแล
อืม
ฝั่งเหนือก็คือโซเวียตเป็นคนดูแลใช่ไหมฮะเกาหลีเหนือเนี่ยก็อยู่ภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์เข้มข้น
อืม อืม
แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยก็คือภายใต้สหรัฐอเมริกาเป็นคนดูแล
อืม
เนาะ ระบบการปกครองก็เลยถูกแบ่งชัดเจนที่เส้นลัติจูดที่สามสิบแปด
ครับ
เนาะทีนี้อาจจะต่างกับญี่ปุ่นบ้างคือเรารู้กันว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาไปดูแลเรื่องการปกครองอย่างเข้มข้น
อืม อืมเพราะว่าแน่นอนว่า <chuckles> กลัว
เพราะว่าเขากลัว
<chuckles> คือญี่ปุ่นเนี่ยต่างแน่นอนเพราะญี่ปุ่นเขาเป็นผู้นำเป็นหนึ่งในผู้นำของสงครามโลกอ่ะ
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นผู้แพ้
ใช่
สหรัฐอเมริกาก็คือเข้าไปดูแลเลย
ใช่
เรื่องของความมั่นคง
ใช่
เรื่องของระบบการปกครอง
อำนาจพระจักรพรรดิ
ครับ เอ่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงเศรษฐกิจเอง เอ่อเขาก็เลยได้เป็นเหมือนกับฐานการผลิตให้กับสหรัฐอเมริกาที่ตอนนั้นมันแบบโอ้โหโตเต็มเต็ม
ใช่ ใช่ ใช่
อยู่ในประเทศไม่พอละ
ใช่
อืม
ทีนี้เกาหลีใต้แต่ไม่ได้ไม่ได้สถานะนั้นแต่ว่าก็นั่นแหละสหสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาดูแลในช่วงแรกก็คือให้อีซึงมันเป็นผู้นำเผด็จการ
อืม อืม อืม
ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองคนแรก
อืม
ตอนแรกก็โจทย์มันก็คือการที่สงครามมันคุกรุ่นมันเกิดสงครามเกาหลีขึ้นเนาะ
อืม ครับหลังต่อเนื่องมาอย่างที่เรารู้ก็คือเอ่อสงครามเย็นเข้าสู่ยุคสงครามเย็นสงครามตัวแทนเนี่ย
ต่อเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สอง ใช่ ใช่
คือสงครามโลกจบแล้วได้ผู้ชนะแล้วแต่เผอิญว่าเผอิญผู้ชนะเนี่ยดันมีแนวคิดทางการเมืองต่างกัน
อืม
แล้วมันก็เลยเกิดสองขั้วอำนาจใหญ่ๆในช่วงเวลานั้นก็คือสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาเอ่อเกาหลีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อย่างที่บอกเป็นเหยื่อ
ใช่ ใช่ ใช่
เมื่อเขามีสองขั้วอยู่ในประเทศติดกัน
ใช่ทีนี้สหรัฐอเมริกาก็เอาอีซึงมันขึ้นมา
อืม อืม
ก็เป็นผู้นำในยุคที่เกาหลีต้องการในยุคที่เกาหลีใต้ต้องการผู้นำที่จัดการกับคอมมิวนิสต์ก็ต้องการอำนาจที่เด็ดขาด
อืม ก็จะขวาจัดเลยถูกไหมฮะ
ทีนี้ ประเด็นก็คือ absolute power corrupt absolutely คือคือพอมันจัดการมากๆต้องมีอำนาจมากๆเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยก็เลยเป็นอำนาจซึ่งส่งผลกระทบกับประชาชนในประเทศเนาะ
อืม
ก็คือเมื่อมาแล้วก็เนี่ยหาทางสืบทอดอำนาจประกาศกฎอัยการศึกยกเลิกไอ้เรื่องการจำกัดวาระประธานาธิบดีตอนสุดท้ายเนี่ยประชาชนเกาหลีก็ประท้วง
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็เขาก็ไม่สามารถยืนอยู่ในอำนาจได้สุดท้ายก็ต้องก็ต้องหนีไปอยู่ที่ฮาวายเนาะที่สหรัฐแล้วก็
ครับ อืม
เหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบก็มี
ซึ่งนั่นหมายหมายความว่าจริงๆเนี่ยเอ่อก็ต้องบอกว่าอีซึงมันก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลของสหรัฐมาตลอดถูกไหมเขาถึงเขาถึงไปที่ฮาวายคือคือสหรัฐอเมริกาเองก็ก็ยังให้การดูแลแหละเพราะเพราะอย่างน้อยก็เป็นบุคคลที่เอ่อสหรัฐให้ความไว้วางใจอะในการมามาปกครอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือ คือในยุคสงครามเย็นก็สหรัฐก็ดูแลอยู่หมด
อืม
ในประเทศที่ที่เอ่อ ที่มีภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์
เออเออ
ก็เหมือนประเทศไทยซึ่งสหรัฐก็ดูแลจอมพลสฤษดิ์เป็นอย่างดี
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ก็ เข้าสู่เผด็จการยุคหนึ่ง
อืม
พักจุงฮี
ครับ
พักจองฮีเนาะ
พักจองฮีนี่ถ้าเราในช่วงหลังเราจะได้ยินชื่อบ่อยแล้วก็จริงๆอ่ะพักจองฮีเป็นเป็นแม้แต่ในเกาหลีเองก็ถือว่าเป็นชื่อที่เอ่อเป็นประธานาธิบดีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ
ใช่ อืม และและในเวลานี้ถ้ามองย้อนกลับไปเนาะหลายคนก็ยังให้เกียรติเขาในฐานะประธานาธิบดีที่ทำประโยชน์เนาะ
อืมอืม ก็แชโบเกิดขึ้นจากพักจองฮี
ใช่ ใช่
ก็คือเริ่มเอ่ออาจจะต่างจากอีซึงมันหน่อยละเขาเริ่มมองเห็นประโยชน์
ครับ อืม
ของกลุ่มทุน
ใช่
ก็มองว่ารัฐบาลอยู่โดยลำพังไม่ได้แน่ๆถ้าเอ่อไม่มีทุนเนาะ
ใช่ พรรคจองฮีก็อาศัยช่วงเวลาที่ตอนนั้นก็คือตอนตอนนั้นเกาหลีพยายามจะเป็นประชาธิปไตยอยู่แต่ประชาธิปไตยมันไม่ได้เกิดขึ้น
อืม ครับ ง่ายๆอืม
ง่ายๆมันไม่ได้แบบเหมือนกับมีไข่ออกมาแล้วฟักไข่ออกมาแล้วเป็นประชาธิปไตยเลยไม่ใช่
อืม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 
พรรคจองฮีก็อาศัยช่วงเวลาที่นักการเมืองทะเลาะกันประชาธิปไตยจะไปในรูปแบบไหนดีเนี่ย
ครับ อืม
ก็ทำรัฐประหาร
อืม
ก็ต้องการอำนาจที่เบ็ดเสร็จเนาะ
ครับ
ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยพอครองตำแหน่งได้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 ในระยะหนึ่งเนี่ยก็ มีการทำการร่างรัฐธรรมนูญใหม่รัฐธรรมนูญยูซินในปี
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดสองเนาะให้ประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งได้หกปี
ครับ อืม
ไม่จำกัดวาระยกเลิกประธานาธิบดีแบบเดิมมอบยกเลิกอำนาจแบบเดิมของประธานาธิบดีแล้วก็มีคณะเลือกตั้งทำหน้าที่แทน
อืม อืม
ประธานาธิบดีแต่งตั้งสภาได้หนึ่งในสาม
ครับ
เนาะจนนำไปสู่การกระแสการประท้วง
แปลกมากนะครับ แต่งตั้งได้ หนึ่ง ใน สาม ก็ ก็ ก็นั่นแหละครับ ถ้าเรา เรา เราก็จะเห็นเลยว่าหลาย ๆ ประเทศที่ ที่ยังอยู่ในการปกครองแบบเนี้ย ที่ยังยังไม่ได้เป็นเต็มรูปแบบ
อืม
มันก็จะมีกติกาอะไรแปลก ๆเข้ามา
ใช่ ใช่
อา
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการชุมนุม
ครับ
เนาะแล้วก็สลายการชุมนุม
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเวลาเนี่ยใกล้ๆกับหกตุลาสองห้าหนึ่งเก้าบ้านเราก็คือประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกเนาะ
อือ ๆ ๆ คือช่วงนั้นต้องบอกว่า มันเป็นช่วง ช่วงของขบวนการนักศึกษาที่ ที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ มันไม่ใช่แค่ แค่ประเทศไทย ก็ ก็เขาก็บอกว่ามันก็เป็นโดมิโนแหละ
ใช่
มันเกิดขึ้นในประเทศนี้ มันก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ต่อกัน ซึ่งก็เนี่ยประจวบเหมาะ
ใช่
เดียวกัน
แล้วก็
สุดท้ายก็เกิดความรุนแรงขึ้น
แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือพรรคจองฮีเนี่ย การที่มีอำนาจเยอะขนาดนั้นเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ล่มสลายไปด้วยการรัฐประหาร
อืม
ไม่ได้ล่มสลายไปด้วย คนมาล้ม
ครับ
ล่มล่มสลายด้วยการลอบสังหารครับ
อืม
ก็คือมีเหตุการณ์ลอบสังหารที่สนุกมากๆอันนี้อันนี้ถ้ามีเวลาอยากให้ไปอ่านกันก็คือเหตุการณ์สังหาร พรรคจองฮีเนี่ยเกิดขึ้นในทำเนียบประธานาธิบดีเนาะแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กินข้าวเย็นกัน
อืม อืม
อยู่ดีๆก็ มีการลอบสังหารประธานาธิบดีโดยคนใกล้ชิดที่สุดก็คือผู้อำนวยการ
อืม
เค ซี ไอ เอ เนาะ ซึ่ง เค ซี ไอ เอ นี่ก็ตั้งขึ้นมาในในช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่เป็นเผด็จการเนี่ยแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนหน่วยข่าวกรองทำหน้าที่เหมือนเกสตาโปทำหน้าที่เหมือนตำรวจลับในหลายๆประเทศคอยจัดการ
อืม ครับ อืม
คนที่เห็นเป็นภัยคุกคามเห็นเป็นภัยความมั่นคง
อืม
สุดท้ายคนที่เขาเห็นว่าเป็นภัยความมั่นคงคือประธานาธิบดีของตัวเอง
อืม
เนาะแล้วก็ในในคืนนั้นเนี่ยก็มีความพยายามในการที่จะ คือพอพอมันสูญญากาศแล้วเนี่ย ก็มีความพยายามในการแย่งชิงอำนาจจะให้ใครเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป
อืม อืมอืม
สรุปว่า ก็ไม่สำเร็จแล้วมันกลายเป็นนายทหารคนหนึ่งเข้ามายึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คือประธานาธิบดี ซุนดูหวาน
อืม
คนนี้ก็เป็นเป็นเป็นคนที่
คนนี้ก็มีชื่อที่เราได้ยินบ่อยเหมือนกัน
ได้ยินบ่อย
อืม
เวลาเราพูดถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่กวางจูเนี่ย
อืม
ก็คือซุนดูหวานเป็นเป็นคนที่มีอำนาจ
อืม ก็ เอ่อ ถ้าพูดถึงการชุมนุมที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลีใน ในยุคหลังก็ต้องเป็นการ
ใช่
เอ่อ การชุมนุมที่ควางจู แล้วก็
ใช่
เอ่อ มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะ
หลายร้อยคนครับ
เออ แล้วก็นี่แหละประธานาธิบดีคนนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นอะไรดีครับ เป็นเหมือน เหมือนหนึ่งในตราบาปใน
ใช่ใช่
ในประวัติศาสตร์การเมืองเกาหลีเหมือนกัน
ใช่แต่มันก็น่าสนใจเนาะ
อืม
เอ่อกวางจูเนี่ยเกิดในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์
ครับ
แต่เขาก็ยังครองอำนาจได้อีกหลายปี
ใช่
ก็มีคนวิเคราะห์ฮะว่า เอ่อในขณะที่ใช้อำนาจแข็งในการจัดการทางการเมืองเนี่ยอำนาจอ่อนก็ไปใช้เช่น
อืม
มี เอ่อโรงหนังเนี่ยสามารถฉายฉากที่เป็นฉากเซ็กซ์ได้มากขึ้นในในโรงหนังจากเดิมที่เซ็นเซอร์เข้ม
อืม อืม อืม
มีการทำให้โทรทัศน์เนี่ยแพร่ภาพสีไปทั่วประเทศ
อืม
เพื่อให้คนดูโทรทัศน์มากขึ้น และสุดท้ายคือการบิดโอลิมปิก
อืม
เกาหลีใต้เป็น
ปีหนึ่งเก้าแปดแปด
เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่กรุงโซล
ครับ อืม
อันนี้ก็อยู่ในเรื่องรีพายหนึ่งเก้าแปดแปด เยอะ
อืมอืม
แล้วก็ในอีกแง่ในอีกแง่หนึ่งความทรงจำของของคนทั่วโลกก็คือโกงกันชิบหาย โกงกันสะบั้นหันแหลกเนาะใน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 โอลิมปิกที่โซลนะครับ
อืม <chuckles> โอลิมปิกครั้งนั้น ก็ชุนชุนดูวานก็เลยเอ่อครองอำนาจ
ครับ
ค่อนข้างยาวนาน
ครับ
แล้วก็ เป็นมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นในยุคสมัยของเขา
อืม ครับ
เอ่อ และผมก็ว่าจริงๆชุนดูวานก็เป็นเป็นหนึ่งในตัวเร่งเร่งเร้าปฏิกิริยาความตื่นตัวทางประชาธิปไตยของเกาหลีพอสมควรจากทั้งเรื่องของเอ่อวิธีในการปกครอง
ใช่ ใช่ ครับ
เอ่อเรื่องของการแบบ ใช้อำนาจบางอย่างนะฮะ
อืม ก็ชุนดูวันหมดอำนาจในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนาะก็เกิดเกิดกรณีที่นักศึกษา
อืม
activist เนี่ยถูกทรมานจนเสียชีวิต
อืมอืม
อ่า สิ้นอำนาจไปก่อนที่จะที่จะ
เกิดโอลิมปิกแป๊บเดียว
เกิดโอลิมปิก แป๊บเดียวเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มือขวาที่สืบทอดอำนาจก็คือโนแทอูเนี่ย
ครับ อืม
ก็ยังชนะการเลือกตั้ง
อืม
เพราะฝ่ายประชาธิปไตยคือคิมแดจุงกับคิมยองซัมเนี่ยลง
อืม
สมัครประธานาธิบดีแข่งกันเอง
อืม
แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คนก็ยังต้องการความสงบเพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่สายลับเกาหลีเหนือไประเบิดเครื่องบิน
อืม ครับอืมอืม
ไประเบิดสายการบินโคเรียนแอร์
คือประวัติศาสตร์ช่วงนี้อันนี้สนุกมากเพราะว่าจริงๆมันก่อนหน้านี้มันมีคนเปรียบกับประเทศไทย
อืม ใช่ใช่
ในในช่วงเวลาของเราในช่วงนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอ่อนั่นแหละเรื่องความสงบจบที่ลุงตู่ <chuckles> คล้ายๆกัน
ครับ ครับ ใช่
เลือกเลือกโนแทอูก็คือคุณจะได้ความสงบขณะเดียวกันฝั่งประชาธิปไตยเองดันสู้กันเอง
ใช่ ใช่
สองคนก็ตัดคะแนนกันเอง
ใช่
นะฮะก็ก็นั่นแหละก็เลยมีคนมาพูดเปรียบเทียบกันแล้วก็เอ่อ เหตุการณ์ช่วงนี้ที่คนจะรู้จักเยอะเหมือนกันอย่างที่บอกไปก็คือในซีรีส์ Reply หนึ่งเก้าแปดแปดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้พอดีเขาก็มีการสอดแทรกเอ่อเรื่องเรื่องประวัติศาสตร์ทางการเมืองในช่วงนั้น
อ่า ฮะ ฮะ
ก็สุดท้ายเอ่อโอลิมปิกหนึ่งเก้าแปดแปดเนี่ยก็เกิดขึ้นในสมัยโนแทอู
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็สรุปแล้วก็คือเอ่อโนแทอูก็ยังครองอำนาจจนถึง หนึ่งเก้าเก้าสองทีนี้
อืม อืม
หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ย ก็ปีเดียวกับที่เกิดเหตุการณ์พฤษภาสามห้าบ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
เกาหลีใต้พาไปอีก
อืม
ขั้นหนึ่งด้วยการที่ฝ่ายประชาธิปไตยคือคิมยองซัมเนี่ยชนะการเลือกตั้ง
อืม อืม ชนะการเลือกตั้งอืม
แล้วก็พาการเมืองเกาหลีใต้เนี่ยเริ่มเข้าสู่ระบบ เริ่มเข้าเข้ารูปเข้ารอย
อืม อืม
ก็แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เอาประธานาธิบดีสองคนก่อนนั้นน่ะก็คือโนแทอูซึ่งก็มีเหตุการณ์สังหารประชาชนเหมือนกัน
ครับ อืมอืมกับชุนดูฮวาน
แล้วก็ ชุนดูวานเนี่ย ขึ้นศาล
อืม
ติดคุก
อืม
บังคับให้เขาขอโทษประชาชน
อืม
ติดคุกพอเป็นพิธี แต่ก็ติดคุก
อืม
แล้วก็
อืม
ขอโทษประชาชนแล้วก็ถือว่าก้าวข้ามความขัดแย้งไป
อืมแต่ว่าก็มีการ
พยายามสร้างชาติกันต่อ
เอามา ลงโทษให้เห็นเป็นครั้งแรกแหละเออคือคือต้องมองก่อนว่าประธานาธิบดีของในในเกาหลีเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรครับอำนาจเขาเบ็ดเสร็จเนาะเพราะเขาสูงสุดถูกปะแล้วการที่ประธานาธิบดีโดนลงโทษเนี่ย
ลงโทษลงโทษลงโทษ ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม
มันอาจจะทำให้กระตุ้นอะไรบางอย่างใน ในสังคมได้แหละ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเฮ้ย แม้แต่คนที่อยู่ในอันดับสูงสุดคือเรารู้ดีว่าเกาหลีเป็นสังคมแห่งชนชั้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ตามแต่อย่างน้อยคนที่อยู่
ครับ
บนสุดของยอดพีระมิดเนี่ย
อืม
ได้รับการลงโทษ
อืม
ต้องขอโทษประชาชน
ใช่
ผมว่ามันมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ทำให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยทำงานได้อยู่
อืมอืม
แล้วก็ในเชิงความรู้สึกก็ทำให้คนที่เคยรู้สึกว่าประธานาธิบดีมันใหญ่มากมันทำอะไรผิดไม่ได้เนี่ย
อืมอืม อืมอืม
มันก็ยังถูกลงโทษได้นะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายผมว่าสิ่งสำคัญมากๆก็คือความรุนแรงในอดีตมันผ่านกระบวนการในการขอโทษ
อืม
ในการที่จะจดจำมัน
ยอมรับผิด
ยอมรับผิดแล้วก็ไม่ลืมมันซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่มันยังไม่ค่อยเกิดขึ้นในประเทศไทยมากนะ
อืม อืม อืมอืม
คำถามต่อมาก็คือ เวลาเราพูดถึงเกาหลีจนก่อนถึงจะปีหนึ่งเก้าเก้าสองจะเห็นว่ามันพลิกหลายตลบมันวุ่นวายมันเกิดนู่นเกิดนี่เยอะแยะมาก
ครับ อืม
แต่ทำไมเศรษฐกิจมันถึงได้รุ่งเรืองนักเนาะ
อืม
อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปก็คือในปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยเกาหลีวิกฤตหนักก็คือหนึ่งในสามของคนเกาหลีเป็นคนไร้บ้าน
ครับ อืม อืม
จี ดี พี ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐร้อยเหรียญนะให้ร้อยล้านเหรียญร้อยเหรียญสหรัฐต่อคนจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือหลังจากพรรคจองฮีขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คือดึง อีบอง
อีบองซอง
อีบองซองผู้ก่อตั้งซัมซุงเนี่ยมาเริ่มต้นแผนพัฒนาเศรษฐกิจด้วยกัน
อืม อืมอืม
ก็คือดึงทุนใหญ่มาอยู่เป็นพวกแล้วก็เริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจกับทุนมาด้วยกัน
อืมอืม ก็คล้ายๆกับเรื่องที่เราเคยเล่าถึงแชโบ
ใช่
จุดกำเนิด
ตอนนั้นเนี่ยก็คืออีบองซอนเนี่ยก็คือเกาะก็คือในช่วงประธานาธิบดีอีซึงมันเนี่ยเขาก็หนีเหมือนกันก็ห่วงว่าไอ้การเป็นนายทุนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามจะโดนอะไรไหมนะจะโดนรีดเงินจะโดนไถเงินอะไรไหมนะแต่ว่าพรรคจองฮีเปลี่ยนมุมคิดเอานายทุนมาเป็นพวกแล้วก็เริ่มต้นแผนพัฒนาเศรษฐกิจด้วยกัน
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม อืม
เป้าสำคัญก็คือ พรรคจองฮีเนี่ยมองว่า ประเทศจะแข็งแรงไม่ได้ถ้าทุนไม่ใหญ่พอและทุนใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไม่
อืมอืม
support ประเทศไม่สามารถแข็งแรงได้เลยก็เลยเอา
อืม
อุตสาหกรรมใหญ่ทั้งหลายเนี่ยให้เข้มแข็งบังคับนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยมาร่วมสร้างชาติด้วยกัน
อืม ครับอืม
เอาบริษัทแทฮันที่ทำธุรกิจโม่แป้งโม่ปูนเนี่ย มาร่วมแผนพัฒนาเศรษฐกิจ บริษัทซัมโฮซึ่งเป็นโรงงานปั่นฝ้ายเนี่ยก็มาร่วมทำแผนแบบเดียวกับซัมซุง ปรากฏว่ามันทำแล้วดีทำแล้วสำเร็จเนาะแล้วก็ อ่ะมีแดวูเข้ามาแดวูซึ่งเป็นบริษัทที่ทำสิ่งทอเนี่ยก็ถูกบังคับจากรัฐบาลว่าเฮ้ยเลิกทำสิ่งทอมาต่อเรือ เพราะเห็นว่าต่อเรือเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมซึ่งมันสามารถทำเงินได้ ก็กลายเป็นบริษัทต่อเรือเป็นบริษัทวิศวกรรมทางทะเลที่กลายเป็นบริษัทใหญ่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ แล้วแชโบก็แทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐ เอ่อตอนนั้นเนี่ยรัฐแทบจะให้เงินกู้
อืม
โดยที่ดอกเบี้ยต่ำหรือจะจะไม่มีดอกเบี้ยเลย
อืม อืม ๆ
แล้วมันสะท้อนให้เห็นชัดๆก็คือในปี หนึ่งเก้าหกสี่เนี่ยเงินกู้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกจากธนาคารเกาหลีใต้เนี่ยมันเข้าสู่ธุรกิจแค่เก้าแห่งเท่านั้น
ครับ คือเราเคยพูดถึงเรื่องนี้แหละว่าแบบ จริง ๆ มันก็มีทั้งคุณและโทษเนาะ ไอ้เรื่องของแชโบล
ใช่
แน่นอนว่ามันทำให้เศรษฐกิจเกาหลีเนี่ยโตอย่างก้าวกระโดดในเวลาอันรวดเร็ว แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายมันก็เลยไปสร้าง
ใช่
เอ่อ อะไรบางอย่างในสังคมที่มัน มันเพิ่มความเหลื่อมล้ำอะจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ก็อันนี้มันก็ มันก็เป็นอยู่ที่ว่าเรามองในมุมไหนแหละ ถ้ามองในมุมภาพรวมเศรษฐกิจอะโอเค แต่ถ้ามองใน ในเรื่องของสังคมความเหลื่อมล้ำจนถึงปัจจุบันเกาหลีใต้เองก็ยัง เอ่อ ถูกตั้งคำถามจากนานาชาติอยู่ว่า
อืม
เอ้ย ไอ้การเติบโตของเศรษฐกิจเกาหลีเนี่ยมันสะท้อนไปถึงคุณภาพของชีวิตประชากรจริงๆหรือเปล่า อืม
อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้สนุกก็คือแชโบเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คนเนี่ยมันยังมีบาดแผลสงครามอยู่
อืม
เขามีศัตรูหนึ่งเดียวคือญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งมันก็อยู่ใกล้กันแล้วก็พัฒนาในรูปแบบ
เออ อืมใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน เอ่อพอเขามองศัตรูเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าทำสินค้าเกาหลียังไงเนี่ยให้มันเท่าญี่ปุ่นได้เพราะญี่ปุ่นตอนนั้นเอ่อเติบโตแล้วมีโซนี่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแล้วทำยังไงให้ให้เท่าญี่ปุ่นได้
เออ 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 ครับ อืม
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ของเกาหลีเท่านั้น
อืมๆ
แม้ว่าของจะห่วยไม่ว่าของจะทำมาแล้วแบบกองแก๊งกองแก๊งแต่ว่าก็ต้องซื้อของเกาหลี
อืม อืม มันปลุกความเป็นชาตินิยมขึ้นมาในช่วงเวลานั้นอีก
เขาก็ต้องทำให้รู้สึกว่าญี่ปุ่นทำอะไรได้
อืม เกาหลีก็ต้องทำได้
เกาหลีก็ต้องทำได้ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แอลจีซึ่งตอนนั้นเป็น
อืม
Gold Star เป็นเป็นเป็นอะไรห่วยๆเนี่ย
อาใช่ อา
คนก็ยังต้องใช้
ก็มารวมกันแต่ละบริษัทก็คือ
ใช่เออ
คือบริษัทไหนเล็ก ๆ ก็พยายามรวมกัน
อืม
มีการ
ใช่
take over มีการแบบรัฐบาลช่วยให้เกิดเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วก็กลายเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่ขึ้นมา
ใช่ใช่
เออ ซึ่งมันก็ทำให้กลายเป็นว่าได้ผล มัน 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 มันมีความที่จะต้องแข่งขันอะ
แล้วก็สร้างกำแพงภาษี
เออ
สินค้านำเข้าเข้ามาไม่ได้โดยเฉพาะญี่ปุ่นห้ามเข้า
อืม อืม ของอเมริกาก็จะถูกหน่อย
ของไม่ใช่
<laughs>
แล้วก็ตอนแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นวิธีคิดที่ถูกที่ถูกเวลา
ครับครับ
คือคือตอนนั้นเนี่ยต้องการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่ทำให้จ้างงานคนเข้าสู่ระบบให้ได้มากที่สุดแล้วแล้วด้วยความที่ชาตินิยมมันทำให้กำลังซื้อภายในเนี่ย
อืมอืม อืม อืม อืม
มันใหญ่พอในการที่จะดูแล
แต่ขณะเดียวกันก็เปิดรับความช่วยเหลือหรืออะไรหลาย ๆ อย่างจากทางฝั่งอเมริกาที่มีบทบาทสำคัญ
ใช่ ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการเมืองครับเมื่อกี้เราพูดว่าระบบการเมืองเป็นเผด็จการเนาะแต่ระบบเผด็จการมันก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับแชโบทั้งหลาย
อืม อืม อืม
แล้วเมื่อมันอยู่กับระบบเผด็จการยาวนานเนี่ยมันทำให้นโยบายที่สนับสนุนแชโบมันต่อเนื่อง
อืม
แล้วมันทำให้แชโบพวกนี้มันมันโตขึ้นเรื่อยๆมันโตขึ้นเรื่อยๆถึงปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดซึ่งเป็นวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่
อืม ๆ อืม
ต่อจากต้มยำกุ้งมาเนี่ยซึ่งเขาไปกู้เงินต่างประเทศกันหมดเนี่ย
อืม
มันทำให้แชโบทั้งหลายเนี่ยล้มไปจำนวนมากตอนนั้นยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบห้าแห่งล้มละลาย
อืม
แล้วมันทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาปล่อยกู้ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้กิจการภายในหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มผ่อนปรนให้สินค้าต่างประเทศเข้ามาบ้างแต่ว่านั่นแหละฮะเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ชาตินิยมสูง
อืม อืม ครับ
ก็ยังแม้ว่าจะมีต่างประเทศเข้ามายังไง มันก็มีความคิดว่าทำไมเราไม่ทำของเราให้ดีเท่าต่างประเทศเออ
เออ แล้วคือถึงแม้ว่าในวันนั้นที่เศรษฐกิจมัน มันจำเป็นจะต้องรับจากต่างประเทศเนี่ย เขาก็เข้มแข็งพอที่จะแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองในระดับหนึ่งแล้วด้วยนะ ในแบรนด์ต่าง ๆ
อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือเกาหลีในช่วงเวลาที่ ในช่วงเวลาที่ที่เติบโตในช่วงเวลาที่ล้มลุกคลุกคลานเนี่ยสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนเลยคือการทุ่มงบกับการวิจัยและพัฒนา
อืม
Research and Development
อืม
และก็งบประมาณในการศึกษา
อืม
เกาหลีใต้ในช่วงเวลาที่ล้มลุกคลุกคลานเนี่ยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาไม่เคยทิ้งก็คือการดูแลการศึกษาให้มันดีทุกระดับตั้งแต่โรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมถึงมหาลัย
อืม อืม อืม
เนาะ
ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เรียนหนักที่สุดในโลกเหมือนกันแต่
เรียนหนักที่สุดใช่ ซึ่งซึ่งมันทำให้ในช่วงเวลาที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยมันทำให้มันมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น
เออ อืม
การเข้ามาของอินเทอร์เน็ตทำให้มันเกิดบริษัทอย่าง ไลน์ ขึ้นมา
อืมใช่
มันเกิดเกมออนไลน์จำนวนมากซึ่งเกิดในช่วงเวลาที่หลังวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น
อืม นวัตกรรมต่าง ๆ Samsung ก็เติบโตในในแบบที่เทคโนโลยีเบ่งบาน
ซัมซุงเติบโตในเวลานั้นเพราะว่าในช่วงเวลาที่ Apple ทำ iPhone ออกมา ซัมซุงก็เห็นว่าก็ทำได้เหมือนกันก็ทำ
อืม อืม ๆ
แอล จี กลายเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพจากเดิมที่เราบอกว่า Gold Star ที่เป็น
อืม
reverse engineering เนี่ยกองแกงกองแกงเนี่ย
อือฮึ อืม
ก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็โตขึ้นในช่วงนี้
ครับ
รถยนต์กลายเป็นรถยนต์คุณภาพ
อืม
ดีกว่าหลายคนบอกว่าดีกว่ารถยนต์ญี่ปุ่นด้วยซ้ำ
อืม
ในช่วงเวลานี้เนาะออกแบบสวยกว่าดีไซน์ดีกว่าเทคโนโลยีดีกว่าอันนี้ก็ว่าไป
แล้วก็สุดท้ายก็นำมาสู่เรื่องของ Soft Power
ใช่
ก็คือเรื่องของการส่งออกวัฒนธรรม
ใช่
นะฮะ K-pop
ใช่
นะฮะ ซีรีส์ต่างๆ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะ ทุกอย่างมัน
อืม
มันคือเกิดขึ้นผ่านกระบวนการคิดและการวางแผน
ใช่
มาแล้ว
ใช่
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นความสำเร็จเนาะคือมันมีพัฒนาการที่ถูกที่ถูกทางมันมาในเวลาที่ถูกต้องเอ่อระบบกฎหมายยังทำงานได้ดี
อืม ครับ
เนาะมีการยอมรับความผิดพลาดอะไรที่ผิดพลาดโอเคปรับตัว
อืม อืม
มีการเรียนรู้ว่าอะไรที่ต้องยอมรับ
อืม
อะไรที่ปล่อยผ่านได้เนาะ
ครับ
แล้วก็ชาตินิยม
อืม
ยังมียังมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้ให้มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเอ่อมีเรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพเนาะ
อืม
แล้วก็เอ่อแน่นอนว่าคนเกาหลี support กันเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเออไม่ว่าจะไม่ว่าจะรู้สึกว่าเรื่องสินค้าไม่มีคุณภาพสินค้ามันเอ่อใช้ไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายยังยัง support นะครับอันนี้ก็คือก็คือเป็นบทเรียนที่ที่ทั่วโลกเห็นว่าประชาธิปไตยทุนนิยมแชโบลทั้งหลายมันเดินทางมันควรจะเส้นทางควรจะเป็นยังไง
อืม
แต่ความผิดพลาดมีไหมมีฮะวันนี้เกาหลีใต้เป็นประเทศที่ เครียดมากที่สุดในโลก
อืม
เราเคยพูดกันใน Beholder ของเราเนี่ยเรื่องนรกโชชอน
อืม
ซึ่งเป็นคำที่ติดปากซึ่งตอนนี้รัฐบาลพยายามจะให้ลดเนาะตอนนี้ท่านท่านจะไม่มีใคร
อืม อืม <chuckles> พยายามไม่ให้พูดถึง
ท่านไม่มีใครใช้ไม่ไม่ให้พูดถึงให้พูดถึงเรื่องอื่นแทน
เอ่อแบบสื่ออะไรต่างๆห้ามพูด
แต่แต่ยังมีสถานการณ์นี้ไหมมีเอ่อความเหลื่อมล้ำยังยังมีอยู่
อืม ความเหลื่อมล้ำที่สูงมากเอ่อ Parasite
เราดูหนังพาราไซต์เนี่ยเออซึ่งเป็นหนังที่ไปได้รางวัลออสการ์ที่ฮอลลีวูดเนี่ยก็พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำในเกาหลี
อืม อืม
เรา เอ่อเห็นอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงที่สุดในกลุ่มประเทศ
ครับ
โอ อี ซี ดี ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย
อืมพัฒนา ครับ
ก็สูงที่สุดเนาะ แต่ว่าถามว่ามันยังมีโอกาสในการพัฒนาไหมอย่างที่ผมบอกว่าโครงสร้างมันเกิดขึ้นแล้วมันแข็งแรงมาก
อืม อืม
เราพูดถึงแชโบซึ่งแข็งแรง ถึงวันนี้ก็ยังแข็งแรงคนคนก็ยังเข้าไประบบการศึกษาที่แข็งแรง
อืม
เราพูดถึงมหาลัยที่มีคุณภาพซึ่งบางมหาลัยก็เกิดขึ้นในในช่วงเวลาที่ที่พัฒนาประเทศเนี่ย
อืม ครับ ก็ติด rank สูงๆของโลกทั้งเยอะมาก
ใช่ ใช่
แล้วก็ เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าประเทศเกาหลีเองจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็แม้จะเป็นประเทศที่เราก็บอกได้ว่า เออ เป็นประเทศ ประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยอะ แต่มันไม่ได้แปลว่าใสสะอาดเนาะ
อืม
เรา เราก็พูดกันตรงๆว่าสุดท้ายแล้ว
ใช่
เอ่อ ประชาธิปไตยกับเรื่องของ ของความโปร่งใสอะ มันคงเป็นอีกเรื่องนึง แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีระบบที่
ใช่
ที่ตรวจสอบได้แหละ แล้วก็
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกไปมันมีเรื่องของการ เอ่อ ระบบกฎหมาย มีความพยายามที่ ที่จะ เอ่อ ใช้การถ่วงดุลอำนาจใช้กลไกของกฎหมายในการทำหน้าที่อยู่
ครับ
แม้ว่ามันจะมีคำถามในเรื่องของเนี่ยการที่ เอ่อ ธุรกิจขนาดใหญ่อย่างแชโบเข้าไปแทรกแซง เราเห็นในซีรีส์ในละครหรือแม้กระทั่งเรื่องจริงในหลายๆคดีที่
อืม
เอ่อ เกี่ยวข้องกับธุรกิจขนาดใหญ่ที่เข้าไปแทรกแซงได้ อันนี้มัน มันก็เห็นแต่ว่าพอมันมีความเป็นประชาธิปไตยอ่ะ ทุกคนพูดได้ไง
ใช่
ทุกคนวิจารณ์ได้ ทุกคนแบบไม่ว่าหนังละครที่เอามาเสียดสีอ่ะ มัน มันก็ยังช่วยดึงให้สิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันไม่ถลำลึกไปมากกว่านี้
ใช่
ใช่ไหมครับ ผู้บริหารซัมซุงทำผิด ก็ต้องมาโค้งต่อหน้าประชาชน เราไม่รู้ เราไม่รู้หรอกนะว่าเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่อย่างน้อยเบื้องหน้า เขาก็ถูกสังคม
ประนาม
ประณามแล้วต้อง ต้องออกมายอมรับผิดจนได้ ซึ่งเนี่ยมัน
อืม
มันกลายเป็น กลไกของสังคมไปอีก อีกเรื่องนึง ขณะที่ประเทศไทยเรานั้นเนี่ย
ใช่
เราไม่เห็นเรื่องนี้เลย
อยู่ใต้พรม
เนี่ยคือ คือปัญหาของ เราจะใช้คำว่าปัญหาของประเทศที่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยก็ได้เนาะ
ใช่
อืม มันมีอำนาจอื่นเหนือกว่าเสียงของประชาชนน่ะ
อืม ใช่ ผมว่าเรื่องนี้มันก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้เนาะว่าประเทศที่
อืม
ล้มลุกคลุกคลานพร้อมๆกับเรา
อืม
อาจจะแย่กว่าเราด้วยจนกว่าเราด้วยในเวลาบางเวลาเนี่ย
อืม อืม
มันมีบทเรียนยังไงในการที่เขาเติบโตมา
อืม ครับ
สร้างกระบวนการประชาธิปไตยมา
อืม
แล้วก็ทำยังไงให้ มันสามารถก้าวต่อไปข้างหน้ามันมีเส้นทางของมัน
อืม
ที่ชัดเนาะ ฮะ
ก็หวังว่า
หวังว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ
<chuckles> แต่คือเสียงเราเนี่ย เออ ตอนเราเล่าเรื่องเกาหลีแล้วเราแบบ
<laughs> เสียงเสียงจะดังหน่อย
เออ มี แอคทีฟมาก แต่พอเราตอนท้ายเราหวังว่าเราก็จะเบาๆหน่อย เพราะว่า
<laughs> ครับ
ก็นั่นแหละครับแต่ก็ยังต้องมีความหวังแม้มันจะ เบาหน่อย
โอเค อ่ะต้องการชาตินิยมต้องการต้องการพลเมืองที่ตื่นตัวต้องการระบบกฎหมายที่คงที่ต้องการรัฐบาลที่ต่อเนื่อง
อืม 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 อืม
ต้องการประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและหลักการทุกคนที่ยืนอยู่ร่วมกันโดยการที่ เรียนรู้และยอมรับ ว่า มันเคยผิดพลาดอะไรแล้วเราจะไปต่อกันยังไง
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากเกาหลีใต้นะครับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันใหม่นะครับก็ เราก็จะหยิบเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองสังคมหรือเรื่องอะไรที่คุณอยากรู้ก็เสนอกันมาได้นะครับคราวหน้าเป็นเรื่องอะไรพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ